วันเสาร์นะมะพะทะจะภากษะ การเงินการงานความรักและก็โชคลาภ วันเสาร์มาดูการงานก่อนนะคะ มีดวงโยกย้ายงานนะเนี่ยหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือคิดเยอะ เรื่องงาน คิดจะหางานใหม่ หรือคิดจะเปลี่ยนออฟฟิศใหม่เปลี่ยนองค์กรใหม่นะคะ มีโอกาสสำเร็จนะคะ แต่ตัวคุณก็ยังกังวลอยู่นะ แต่มีดวงโยกย้ายค่ะ ส่วนเรื่องงานนะคะ ถือว่ามีโอกาสถ้าใครจะได้งานใหม่ อยากได้งานใหม่หรืออยากโยกย้ายนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงและสำเร็จ แต่ว่าตัวคุณเองอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ ห่วงหน้าพะวงหลังนะ ไปต่อเรื่องการเงินนะคะ การเงินนะคะ ยังกังวลใจอยู่รายจ่ายเยอะนะคะ เข้ามือซ้ายจ่ายมือขวา แต่ใดๆเงินในอนาคตหรือ การเงินยังถือว่าเอาตัวรอดนะคะ หรือมีเงินก้อนใหม่รออยู่ค่ะ อาจจะหมดไปกับน้องหมาน้องแมว หรือคนเจ็บคนป่วยนะคะ หรือกังวลใจเรื่องเงินค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ แต่ยังไงยังเอาอยู่ ส่วนความรักนะคะ ความรักช่วงนี้ นะคะ รู้สึกว่าความคิดเห็นมันสวนทางกัน ความรักไม่หวานหรือเปล่า คุณพร้อมปรับพร้อมจูนนะคะ แต่ความสัมพันธ์เนี่ยทุกอย่างมันยังดูคลุมเครือหรือว่ายังไม่เป็นไปดั่งใจต้องการนะคะ มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคต แต่ตอนนี้ก็ยังคิดเยอะอยู่นะคะ คิดวนเนาะนะคะ มีโอกาสได้พบเจอคนที่อยู่คนละสังคมกับเรา มีโอกาสได้เจอรักใหม่ๆสำหรับคนโสด คนมีคู่แล้วความคิดเห็นสวนทางกัน ความรักไม่หวาน ส่วนโชคลาภนะคะ อาทิตย์ที่คุณจะมีโชคก็คือทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเป็นทิศที่คุณจะมีโชคนะคะ สื่อนำโชคก็คือความฝัน ผู้หญิงสวย เบอร์ห้อง ผู้หญิงทองให้โชคค่ะ เบอร์ห้องเบอร์บ้านก็ได้นะคะ1418 แล้วก็21 สีเสริมดวงช่วงนี้ให้ใส่เขียว ใส่ขาวหรือฟ้านะคะ คนวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่านะคะ ตีกรอบให้ตัวเองป่ะ นะคะ เก็บตัวไหม นะคะ หรือคิดจะไปสู่สังคมใหม่ๆก็นะคะ ยังสองใจอยู่นะคะ ห่วงหน้าพะวงหลังอย่างที่บอกนะคะ ทำบุญเสริมดวงกับน้องหมาน้องแมว ทำบุญด้วยการบริจาคเสื้อผ้าหรือทำบุญด้วยน้ำดื่ม ไหว้เทพเทวดาประจำตัวหรือเทพประจำกาย ไปต่อเรื่อง สุขภาพนะคะ ช่วงนี้คิดเยอะปะ คิดเยอะนะคะ ระวังเรื่องระบบน้ำในร่างกายโดยเฉพาะเลือด ใครมีปัญหาเรื่องเลือดเนี่ยต้อง กินอะไรที่มีประโยชน์กับเลือดหน่อยนะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้เลือดไม่ดีเนาะ ระวังเป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอนะคะ ช่องท้องมดลูกกรดไหลย้อน หรือลำไส้ต่างๆนะคะ เกี่ยวกับลำไส้แล้วก็หัวเข่าข้อเท้าข้อมือนะคะ มีปัญหานะ บางท่านอาจจะปวดข้อมือข้อเท้าและหัวเข่าด้วยนะคะ มีโอกาสได้เข้าโรงพยาบาลกันแหละนะ อ่ะแต่โดยรวมยังถือว่ายังโอเค 80% ดวงยังสดใสมีความกังวลใจแค่นั้นเองนะคะคิดเยอะ คนวันเสาร์ชอบคิดเยอะเนาะ เลขมงคลบอกไปแล้วหรือยัง1418แล้วก็21นะมีโชคนะคะอยู่ทิศตะวันตก คือทิศที่คุณจะมีโชคมีลาภค่ะ ผู้หญิงท้องให้โชคด้วยขอให้สมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะคนวันศุกร์ขอให้โชคดีกับเช้าวันใหม่นะคะ